กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ POCO F2 Pro ในประเทศไทยแล้ว เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 17,999 บาท และเปิด Pre-order แล้วในวันที่ 6-17 มิถุนายนนี้ด้วย โทรศัพท์มือถือ POCO F2 Pro นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยจุดเด่นในเรื่องของสเปคระดับ High-end อย่าง Snapdragon 865 อย่างนี้ หน้าจอเป็น AMOLED 6.67 นิ้วอย่างนี้ แล้วก็กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลนะครับ ที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 8K และอื่นอีกเพียบเลย และเปิดตัวในไทยแล้วนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในราคา 17,999 บาท ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับสเปคนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของ POCO F2 ถือว่าจัดมันแน่นมากเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา อันแรกเลยคือหน้าจอที่เราเกริ่นไว้คือ AMOLED นะครับ ให้ความคมชัด สดใหม่นะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว Full HD Plus รองรับ HDR10 Plus แล้วก็ยังมีการได้รับมาตรฐานนะครับ Widevine L1 ที่ทำให้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สามารถดูคอนเทนต์แบบ SD จากผู้ให้บริการ Netflix แล้วก็ Amazon ได้ด้วยนะครับ และในเรื่องของชิปเซ็ตก็แรงจริงๆ เพราะมาตัวบนอย่าง Snapdragon 865 RAM มาตรฐานใหม่ LPDDR5 8 GB ความจุมาตรฐานใหม่ UFS 3.1 นะครับที่ให้ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเปิดเกมกราฟิกก็จัดเต็มได้อย่างสบายๆเลย จะเล่นเกมนานๆก็ทำได้ดี เพราะตัวนี้เนี่ยมีระบบระบายความร้อนด้วยไอน้ำที่เรียกว่า Super Vapor Chamber นะครับ และกราฟี่มาด้วยที่ช่วยลดอุณหภูมิของตัวเครื่อง เวลาเล่นเกมนานๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่ลดประสิทธิภาพของตัว CPU ลงนะครับ การถ่ายภาพไม่น้อยหน้านะครับ เพราะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 686 ครับ จัดมาชัดที่ 64 ล้านพิกเซล เลนส์ Wide Ultra Wide ก็มีนะครับ 13 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้าง 123 องศา ถือว่ากว้างพอสมควร กล้อง telephoto ก็มี 5 ล้านพิกเซล วัดระยะลึกตื้น 2 ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ และที่สำคัญคือรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K ด้วย ตัวนี้จะมีโหมด Portrait Video นะครับ มี Pro Mode มี Video Stabilization นะครับ อีกหลายส่วนที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอให้ดียิ่งขึ้น แบตเตอรี่ความจุ 4,700 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 30 วัตต์ 0 ถึง 100% เพียงแค่ 63 นาทีเท่านั้น น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมี RAM แล้วก็หน่วยความจำ 2 แบบก็คือ RAM 6 GB จะเป็นมาตรฐาน LPDDR4X นะ หน่วยความจำ 128 อันนี้คือคู่กัน และอีกรุ่นหนึ่งคือ RAM 8 GB เป็นมาตรฐานใหม่ LPDDR5 หน่วยความจำ 256 GB เป็น UFS 3.1 นะครับ ก็จะเลือกได้ 2 แบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าตัว RAM 8 GB กับหน่วยความจำ 256 ราคาค่อนข้างแพงกว่า มาดูราคาดีกว่า รุ่นเริ่มต้น RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 เนี่ย 17,999 บาทครับ แต่รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 อย่างที่เราเกริ่นไว้จะอยู่ที่ 999 บาทนั่นเองครับ Pocophone F2 นะครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมีเปิดจองแล้วผ่านทาง JD Central Shopee Lazada ในวันที่ 6 ถึง 17 มิถุนายนนี้ โดยแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีของแถมต่างๆที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจโปรโมชั่นอะไรก็ลองไปส่องกันได้นะครับส่วนในวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวจองในรุ่นของ Pocophone F2 Pro มี 2 รุ่นนะครับ ก็จะมีจำหน่ายตามร้านค้าออนไลน์เหมือนกันสำหรับ POCO F2 Pro รุ่นที่วางจำหน่ายในบ้านเราตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลว่าจะรองรับเครือข่าย 5G ในบ้านเราด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะจากที่ข้อมูลอ่านมาเนี่ยยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ระบุไว้เนาะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันจัดสเปคมาเต็มๆในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก ซื้อมาเล่นเกมเนี่ยโอเคเลยแบตเตอรี่ก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับสเปคเรือธงในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากใครที่สนใจก็ไปจับจองกันได้นะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 มาพูดถึงโทรศัพท์มือถืออีกแบรนด์หนึ่งบ้างที่เข้ามาขายในไทยเหมือนกันอย่าง HUAWEI P40 Pro Plus 5G ครับ รุ่นนี้เปิดราคาไทยมาแล้วอยู่ที่ 49,990 บาทครับ โทรศัพท์มือถือเรือธงแห่งปีกล้อง Leica 5 ตัวคมชัด 50 ล้านซูม Optical 10 เท่า ชิปเซ็ต Kirin 990 รองรับ 5G ชาร์จเร็ว 40 วัตต์บอดี้เซรามิกแบบกันน้ำซะด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วสำหรับตัว HUAWEI P40 Pro Plus ในราคา 49,990 บาท ย้ำราคาอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันเนาะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Huawei Quad Curve Display นะครับโดยเทคโนโลยี Flex OLED ความละเอียดชัดมาก ขนาดหน้าจอ 6.58 นิ้วครับ มาพร้อมกับกล้องหน้ากล้องคู่ที่เรียกว่า Dual In Display Camera ครับ Refresh Rate 90 Hz สแกนนิ้วมือบนหน้าจอครับกันน้ำกันฝุ่น IP68 ด้วย กล้องหลัง 40 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี Ultra Vision Camera 50 ล้าน Telephoto Periscope 8 ล้านครับ Telephoto 8 ล้าน Optical Zoom ได้ 3 เท่าครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ TOF พูดง่ายคือให้ด้านหลังมาถึง 5 ชุดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลชมาด้วย ตัวนี้เนี่ยจัดเต็มเรื่องกล้องอยู่แล้วนะครับ ความสามารถในการถ่ายที่ค่อนข้างเยี่ยม การชาร์จแบตเตอรี่ก็ดี รองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ถึง 40 วัตต์ Wireless Super Charging นะครับ รุ่นแรกของโลกเลยที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วขนาดนี้ และตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่น Pre-order นะครับ สามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 มิถุนายนครับ ก็จะได้รับของฟรีเป็น Huawei FreeBuds 3 1 ชุด มูลค่า 4,990 บาท แล้วก็ Huawei Wireless Car Charging นะครับสำหรับการชาร์จไร้สายบนรถ มูลค่า 1,790 บาทครับนอกจากนี้ยังมี Huawei Exclusive Service อีกมูลค่า 5,420 บาท ซึ่งจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปครับ ช่วงนี้ Pre-order ใครสนใจก็ไปจองได้เนาะ และใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือ Huawei P40 Pro Plus นะครับ ผ่านการสมัครแพ็กเกจกับผู้ให้บริการ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น True dtac แล้วก็ AIS นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดตัวเครื่องเหลือ 24,990 บาท ใครที่สนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วคนนี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย